ไงต้องขอบคุณสาวๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะฮะ WINKWHITE Awards มี S ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยวให้เจ็ดสาวนะครับ น้องน้ำเมสทีน่าไฮ
งานหนักก็คงเป็นไปไม่ได้ทุกวันนี้ทำงานหนักจริง ๆ แต่ว่าไม่โทรมเพราะว่าเราใช้เซรั่ม intensive หรือว่าเซรั่มอิงล็อตนั่นเองค่ะ ก็ <laughs> ถ้าใช้ดีจริงหรือไม่ดีจริงไม่เชื่อพรีเซนเตอร์ให้ดูที่เจ้าของแบรนด์ก็ได้ค่ะ
นี่
อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand
อ่าเอาพี่ฟ้า
หมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ
ตอนนี้
ชาลอต ปริมา ว้าพี่เพชร อิงฟ้า
ฟ้าชาลอต ครับของพี่อิงฟ้ากับชาลอตกับชาลอตไปด้านหลังได้เลย เดี๋ยวของเราไปตรงนี้โทษนะครับ
ชาลอตพี่มีเสื้อมาให้ด้วยออกทางนี้หรือเปล่าตอนกลับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สวยมาก
ฉีดอีก
เอล เอล
ฉีดอีก
เลิศ